คนสัตว์ป่า พึ่งพา ผูกพัน โลกจะสุขสันต์ ได้โปรดแบ่งปัน สัมพันธ์สัตว์คนพงไพร
ผู้กองสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
มาติดตามป่าชุมชนบ้านคลองสักอีกแล้วเนาะ
ครับผม
นี่เราสนใจเรื่องการความเข้าใจเรื่องการ มีไฟป่า เข้ามาในป่า แล้วการทำแนวกันไฟมันสำคัญอย่างไรแล้วตรงนี้มันพอดีเห็น มีมุมที่อยากให้ผู้กองนำเสนอเนาะ
ครับอ่าเราต้องดูบริเวณพื้นที่ป่าโดยรอบนี้ก่อนเนาะต้นไม้หนาแน่นมาก เพราะฉะนั้นเราลองหลับตานึกภาพว่าหน้าแล้งก็จะใบไม้เยอะมาก แต่เราลองมาดูณปัจจุบันเนี่ยผ่านไปไม่กี่เดือนเองใบไม้ไม่มีสะสม อันที่หลาย ๆ คนกังวลว่ากลัวจะมีใบไม้สะสม กลัวเป็นไฟใหญ่นะครับ สาเหตุหนึ่งที่ใบไม้มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเรามาดูเนี่ยครับเนี่ย
คือระบบนิเวศในป่าเลยนะ
ฟังเสียงครับ
อืม
ปลวกเขากำลังทำงานใช่ไหมครับเขากำลังย่อยใบไม้ให้เราเนี่ยครับ ที่ใบไม้มันหมดในป่าที่ไม่เหลือค้างทุกปีเพราะเนี่ยครับ เราเดินป่าเงียบๆมาครับ เราจะได้ยินเสียงเนี่ยเขากินใบไม้แจบแจบแจบครับ และตรงนี้เชื่อได้ว่าต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นแน่นอนในวันข้างหน้านี้
อืม ครับ
เนี่ยก็เป็น
แล้วเราไม่ไม่เห็นใบไม้นั่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่
เยอะมากครับเขากินใบไม้อยู่ตามนี้ครับ
นี่ระบบนิเวศเนี่ย
ใช่ มันถึงให้ใบไม้ไม่เหลือเลย
ผมไปดู YouTube ตัวหนึ่งเรื่องระบบนิเวศในป่าระบบนิเวศของเกษตรกรรมธรรมชาติ
ก็เลย ครับ ครับ
พวกนี้คือตัวย่อยเลย
ใช่ครับ
กระบวนการเนี่ย
ใช่ เพราะมันเป็นอาหารของแมลงพวกนี้ครับ แมลงที่อยู่ทั้งใต้ดินทั้งอยู่บนบนนี้ด้วยครับ แมลงตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ ครับเนี่ยครับ ระบบย่อย
อืม
เขาก็ทำงานนะครับเนี่ยธรรมชาติของเขาครับบำบัดกันเองเราไม่ต้องอะไรเลย ดูแลอย่างเดียวไม่ให้ไฟไหม้ไม่ต้องกังวลห่วงครับว่าใบไม้เยอะแล้ว
อืม
มันจะเป็นเชื้อเพลิง ที่นี่ครับบริบทที่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราติดตามดูมาเก้าปี ไม่เคยมีใบไม้เหลือสะสม
อืม
จนเป็นที่น่ากังวลว่าจะเกิดไฟไหม้ จริงๆแล้วอันนี้ต่างหากครับที่ทำให้เกิดตัวย่อยสลายใบไม้ได้แล้วเขาอ่ะยังเป็นตัวทำให้เรามีเห็ดกินด้วย
อืม
เพราะตรงนี้มันจะเป็นเชื้อราที่เขาถ่ายมูลออกมา มันจะเป็นเชื้อราเห็ดก็จะขึ้น แล้วเขาก็ช่วยเราแบ่งเบาเรื่องการย่อยสลายใบไม้ในป่าให้เราด้วย แล้วก็จะเป็นปุ๋ยพอย่อยสลายไปมูลเขาก็เป็นปุ๋ยด้วยครับ
ครับ แต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะเสียงดังนะ
ดัง
มันจะดังชัดเจนเลย
ชัดเจน
เสียงปลวกทำงานเนี่ย
อย่างนี้เราก็ยังได้ยินอยู่นะ
นี่ก็ได้ยินเนี่ยเดี๋ยวเอาไม้จ่อดูก็ได้ เนี่ย ผู้ชมทั้งบ้านน่าจะได้ยินอยู่นะ เออ นี่ก็ได้เห็นทำความทำความเข้าใจ บริบทป่าแต่ละที่เนาะเราจะไม่เห็นแต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีใบไม้ที่
หนา
ฟูหน่อย
ฟูใช่ครับหนา
เพราะว่ามันไม่มีฝนตก
ยังไม่ฝนตกครับใช่
อ่ามันก็จะฟูดูเหมือนหนา แต่พอหน้าฝนตอนเนี้ย อันนี้มัน กันยายนต้นเดือนกันยายนหกแปดเนาะ
ครับ ผ่านฝนมาสักสามรอบสี่รอบแล้ว
อ่า มันก็เลยว่าไอ้ใบไม้ที่ฟูๆตอนนั้นผู้กองมาเป่า
ใช่ครับเป่าทำแนวกันไฟไว้
เป่าใบไม้ทำแนวกันไฟกันนะมันก็ดูใบไม้เยอะนะฟูนะอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ อืม นั้นเรื่องไฟป่านี่ถ้ากันได้ดี
ครับ
เนาะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผักหวานป่าที่เราปลูกนะฮะด้วยเมล็ด ครับ ต้นนี้น่าจะอยู่ในเกณฑ์สี่ปี สี่ปีกว่าแล้วเนี่ยต้นช่วงนี้ครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในร่องห้วยนะอยู่แต่อยู่ในผืนป่าที่มันมีไม้พี่เลี้ยง
ครับ
ครับอันนี้เราใช้เมล็ดมาลงเลย ครับ
อันนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วเนาะ
หลายปีครับสี่ปีห้าปีอยู่ในเกณฑ์นี้ครับ
อ่า แต่ที่ที่มันด้วนๆหวดๆไปก็คือ
โดนวัว
วัว
วัวแทะ
แต่พวกวัวเนี่ยเขาจะปล่อยกันมาช่วงหน้าแล้งใช่ไหม
ใช่ช่วงหน้าแล้งเพราะว่าหน้าแล้งมันจะไม่มีหญ้าหากินข้างล่างใช่ไหมครับเพราะต้องไล่ขึ้นข้างบนแต่นี้คนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะวัวขึ้นมาข้างบนมันจะกินอะไรมันจะมีใบไม้แห้งเนี่ยครับหลายชนิดที่วัวกิน
ชาวบ้านเนี่ย
ครับ
อืม
ทีแรกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ้ยวัวมันจะขึ้นมาหากินอะไรเมื่อมันไม่มีไม่มีพืชสีเขียวเลยมันมีใบไม้แห้งแล้วก็มีพวกผักหวานพวกอะไรเนี่ยครับมันก็เล็มกินยอด
ครับ อืม
ครับ
แล้วช่วงหน้าแล้งเนี่ยผักหวานมันก็ยังมีสีเขียว
ยังมีสีเขียว
วัวมันก็วิ่งใส่สีเขียวเลย
ใช่ครับ
เพราะที่อื่นมันจะเป็นสีน้ำตาลหมดเนาะมันก็จะวิ่งหาตรงนี้แต่จะให้เพื่อนๆเห็นว่าใครที่ปลูกผักหวานป่าไว้ตามสวนของเรากันเนี่ย ไม่ต้องตกใจว่าผักหวานป่าโตช้าเพราะระบบของผักหวานป่าเขาจะรากลึก
ใช่ครับ
เขาจะทำงานเอารากลงไปก่อน
ใช่ครับ
แต่เนี่ยขนาดวัวกินกี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ยมันก็ยังอยู่ได้
หลายรอบแทะจน
อ่า
ด้วนแล้ว
ครับ
แต่เขาก็ยังรอดนะเพราะว่ารากเขาลึกแล้ว
นั้นไอ้ตรงกันกันไฟส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลดีกับพวกอย่างนี้ด้วย ถ้าโดนไฟไหม้แต่ละปีมันก็อาจจะไม่ค่อยรอด
บางต้นอย่างนี้ก็ยังเล็กอยู่เลยยังไม่โตมาก อย่างเงี้ยก็ยังเล็กอยู่เลย อย่างนี้ก็ยังเล็กอยู่อันนี้ก็รุ่นน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันนะแต่ก็เกิดความแตกต่าง
อันนี้ของผู้กองนี่มาขยี้เม็ดล้างเม็ดเอาเองเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ ขยี้เม็ดล้างเม็ดแล้วผึ่งลมสักวันสองวันแล้วก็คลุกยากันปลวก
อืม
นะครับแล้วก็มาปลูก
นั้นเพื่อนฝูงอยากสนับสนุนป่าชุมชนบ้านคลองสักนะจริงสนับสนุนเม็ด เคยเคยเอามาจากแหล่งอื่นแล้วเป็นเป็นไงนะมันไม่ค่อยรอดอ่ะ
มีครับอ่ามันไม่ค่อยรอดเพราะว่าบางที พอเขาจะผลิตเสร็จเขาจะอ่ากระบวนการบางทีมันเกิน เจ็ดแปด วันแล้วพอบวกว่าช่วงที่เราได้เมล็ดพันธุ์มาเนี่ยช่วงนั้นไม่มีฝนตกเลย เราก็เก็บไว้ไม่ได้ครับเราก็ต้องเอามาลงดินเลยพอลงดินปุ๊บแล้วมันไม่มีฝนไม่มีความชื้นปุ๊บมันอุปเปอร์เซ็นต์การรอดมันก็น้อย
อืม
ครับมันก็น้อยลงไปนู่นก็ใช่นู่นก็ผักหวาน
ครับ นั้นถ้า ล้างเองอยู่ที่นี่เลย
อ่า
ที่บ้านโคกองเนี่ยที่ตากนี่ แล้วก็เอามาฝังเม็ดสดๆใหม่ๆเนี่ยโอกาสรอดจะสูงกว่า
ครับ สูงครับ
อ๋อ นั้นบรรดาเพื่อนๆทั้งหลายที่เคยสั่งเม็ดผักหวานป่าออนไลน์เนาะแต่มันอาจจะ
ครับ
งอกยากอะไรนู่นนั่นมันก็มีปัจจัยเรื่องการส่งไกลนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่านานแล้วใช่
ล้างมานานแต่นี่เขาล้างสดๆภายในเจ็ดวันนี้เอามาลงเลย
เจ็ดวันเอามาลงเลย
เจ็ดวันนี้คือลงดินเอาเม็ดฝังดินไปเลยเนาะ
ครับแต่อย่าฝังลึกนะ
เออ แล้วฝังฝังประมาณไหนสมมุติว่าอ่ะอันนี้ตัวอย่างเม็ดอ่ะตัวอย่างเม็ด
ก็ อ่าเม็ดนะครับ เราก็แค่นี้พอครับเนี่ยเป็นหลุมแค่นี้ครับแล้วก็เม็ดผักหวานใส่แค่นี้ครับ
อืมครับ
พอแล้ว
เหมือนเลียนแบบธรรมชาติอะเนาะ
ถ้าบางคน ใช่เลียนแบบธรรมชาติบางคนโอ้โหขุดลงไปลึกมาก
อ่า
ลึกแล้วก็ไปฝังมันจะไม่มันงอกบางทีก็งอกนะแต่บางบางทีก็ไม่งอกแต่มันช้ามาก
ครับ ครับ
แต่เปอร์เซ็นต์การงอกผมว่ามีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าทำตื้นๆเนี้ยครับแค่ตื้นๆนะครับแล้วก็เมล็ดผักหวานหยอดเลยแล้วก็กบเนี่ย
อืม ครับ
ฮะเปอร์เซ็นต์การรอดเยอะ
อืม
ครับอย่างเงี้ย
ฮะ แล้วเนี่ยขนาดว่าใบไม้ที่ไม่พไม่ไม่โดนไฟไหม้มาเก้าปีนะ
อ่า
อ้าวกลายเป็นดินไปแล้ว
ครับกลายเป็นดิน
เออ
อ่าอันนี้ข้อครับเปลี่ยนจริงๆครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นดินทรายที่ถ้าไม่มีใบไม้เราลองสังเกตดูก็ได้จะเป็นดินทรายแต่ณปัจจุบันเนี่ยดินเริ่มเปลี่ยนครับเนี่ย
เป็นสีดำนะ
เริ่มเป็นออกดำใช่ครับนี่นะครับเหมือนที่อาจารย์
ดำนะ อืม
ทั้งหลายท่านพูดแนะนำอยู่ใน YouTube ครับว่าใบไม้เราอย่าไปเผาเอามาห่มดินอาจารย์ปัญญาท่านก็พูดนะผมก็ดูคลิปของท่านอาจารย์ปัญญาอยู่ว่าดินมันจะเริ่มเปลี่ยนเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนแล้วครับเนี่ย
ครับ ครับ
เก้าปีนะครับตรงนี้ไฟไม่ไหม้เลย
ในเก้าปี ไฟไหม้เลยจากใบไม้ที่ทับถมมาหนาๆย่อยสลายด้วยระบบนิเวศของปลวกที่ให้เห็นเมื่อกี้เนาะ
ครับ
มันก็กลายเป็นชั้นดินที่เป็นอินทรีย์วัตถุเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ กระดาษสองแผ่นได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
เนาะในแต่ละปีแต่ธรรมชาติเนี่ยมันสะสมมาตั้งแต่เป็นแผ่นดิน
ครับ ใช่ครับ
อย่างพ่อคำเด่งบอกมาเนี่ย แล้วการขุดหน้าดินแล้วไม่รักษาหน้าดินไว้ก่อนมันก็เหมือนเอาเอาอินทรีย์วัตถุเอาหน้าดินไปฝังอยู่ใต้คลอง
ครับ
ใต้สระ นั้นกระบวนการถ้าเราแยกหน้าดินได้ก็คือเอาดินชั้นบนอย่างเงี้ยเนาะ
นะ
มากองไว้ พอขุดสระหรือขุดคลองอะไรเงี้ยแยกหน้าดินไว้ก่อน
ใช่แล้วก็อันนี้กลับไปไว้อ่า
แล้วอันนี้กลับไปไว้มันก็จะได้ประมาณนี้
กลับไปไว้ที่เดิมเราไม่ต้องเสียเวลาบำรุงดูแลรักษา
นั่นแหละ
หน้าดิน
มาเลยว่าเออทำไมธรรมชาติเนี่ยลูกอะไรร่วงมันก็เกิดนี่
ใช่ครับ
ลูกไม้แดง ที่อยู่บริเวณนี้ก็มีนะข้างหลัง มันร่วงแล้วเกิดเพราะว่าอินทรีย์วัตถุที่มัน เนี่ยทับถมเป็นดินปลูกแบบนี้ ผมมาทำเรื่องหลุมพอเพียงผมก็เอาความเข้าใจนี้นะ มามานำนำหลักคิดเนี่ยมาใช้เรื่องหลุมพอเพียงเนี่ยเราก็เดินป่ามาเราก็สังเกตเห็นใบไม้ทับถมมาเฮ้ยลูกไม้แดงร่วงเว้ยเกิดเว้ยผักหวานป่าธรรมชาติร่วงมาเกิดเว้ย
อ่าครับ อ่า
มันก็เกิดจากการทับถมอินทรีย์วัตถุมานานนับปีหลายๆปีนะ
ใช่ครับ
เออแล้วผมก็จำเอาความเข้าใจตรงนี้แหละไปไปใช้
ก็จะไปสอดคล้องกับที่ในหลวงท่านทรงแนะนำบอกว่าให้ใช้ห่มดิน
ใช่
นี่แหละครับ เหมือนอาจารย์ปัญญาท่านก็ออก YouTube บอกอะนั่นแหละใช่เลย
งั้นสูตรสูตรปุ๋ยอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรมากถ้าเราเข้าใจเรื่องกสิกรรมธรรมชาติ
ใช่ครับ
อ่าก็คือนี่เองการไม่ปอกเปลือกเปลือยดินอินทรีย์วัตถุเนี่ยและยิ่งเรามาเดินป่าตรงนี้กับผู้กองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าช่วงหน้าแล้งที่เราเคยมาเป่าใบไม้กัน หนาฟู
ฟูเลย
ฟูเลยแต่ตอนเนี้ยแทบจะไม่เห็นเลยพอเราเข้าสู่หน้าฝนเนาะ
อ่ะ
นี่ต้นกันยายนสองห้าหกแปดนี่ถ้าไม่เห็นนี่ก็กลายเป็นชั้นอินทรีย์วัตถุที่ใบไม้มันย่อยสลายด้วยปลวกด้วยพืช ใต้ดินไอ้พวกสัตว์ใต้ดินบ้างอะไรบ้างนี่ โอ้ มันเรียนแบบธรรมชาติเราก็ไปปรับใช้เรื่องกสิกรรมที่สวนของเรา
ใช่ครับ
และเนี่ยอย่างต้นไม้ที่มันแห้งผุพังเงี้ยนะผู้กองเนี่ย
อ่ะ
มันก็ค่อยย่อยสลาย ด้วยสัตว์ทั้งหลายด้วยกาลเวลาเนี่ยปลวกก็มี
ใช่เป็นกาลเวลาปลวก
เนี่ย ปลวกเขาทำงานของมันไป แล้วข้างล่างลงไปก็จะเป็นอะไรเป็นไส้เดือนเป็นอะไรต่างๆ เป็นจุลินทรีย์ต่างๆ เป็นสัตว์เลื้อยคลานข้างล่างอีกเยอะแยะเลย
ถ้าถ้าเราห้าม
อืม
อ่าถ้าเราปลูกป่าผักหวานเนี่ยถ้าเราสามารถกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงขึ้นมาได้เนี่ยครับดูสองต้นนี้เป็นตัวอย่างเนี่ย
อืม
ดูต้นนี้กับต้นนี้นะเนี่ยเนี่ย เขาอยากโตนะ แต่ <laughs> มันโตไม่ได้
ครับ
<laughs> เขาอยากโตแต่มันโตไม่ได้
อันนี้ก็ยอดกุดตลอด
ยอดโดนกัดตลอดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเนี้ย
อันนี้ของ ของผู้กองก็คือมาเหน็บกับไม้ที่ต้องมีพี่เลี้ยง
ใช่มีพี่เลี้ยงไม้พี่เลี้ยง
ต้นอะไรก็ได้
ต้นอะไรก็ได้ครับต้นอะไรก็ได้เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเท่าที่เราสังเกตถ้าเราปลูกข้างนอกเนี่ยดินมันจะแข็งนิดนึงเราลองสังเกตนะครับแต่ตรงเนี้ยดินมันจะพุ้ยกว่า
อ่า ไม่ใช่เฉพาะไม้แดงนะ อืม ครับ
แล้วมันมีความชื้นเยอะกว่า เนี่ยครับบริเวณนี้มันจะดินมันจะพุ้ยขนาดนิ้วเราเขี่ยยังลงเลยเนี่ยดินมันพุ้ยกว่าแต่ข้างนอกนี่แข็ง
อืม ครับ
เนี่ยต้องออกแรงเยอะ
อืม
ไอ้ตรงนี้จะพุ้ยเราก็เลยเอาเม็ดผักหวานมาลง ใกล้ๆ
และความเข้าใจที่บอกว่าไฟมันจะทำให้ผักหวานแตกดี เห็ดออกดีมันเกี่ยวกันไหม
อ่าจริงๆผมก็ทดลองทำเรื่องนี้อยู่นะครับ จริงๆผักหวานในบ้านผมก็มีหลายสิบต้นเนาะต้นใหญ่ๆแล้ววิธีทำของผมนะครับก่อนที่จะมาคุยกับชาวบ้านนะเคยบอกว่ารูดใบผมรูดใบตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาเลยรูดใบทั้งต้นเลยครับ
อืม
รูดรูดง่ายใบผักหวานนะรูดส่วนลงมาเนี่ยมันรูดง่ายรูดใบปุ๊บไม่ไม่กี่เดือนเดี๋ยวเขาก็ออกละ ครับ
อืม
สักประมาณไม่เกินสี่ห้าวันห้าสิบวันก็เริ่มออกละ ไม่ต้อง
แล้วก็ไม่ไม่ได้ว่าต้องให้ไปไฟมาลวกมัน
ใช่ผมว่ามันมันมันไม่คุ้มเนาะเราจะให้ผักหวานซึ่งนะอ้าวพื้นที่หนึ่งไร่จะมีผักหวานสักสิบต้นเนี่ยแต่มีต้นไม้อื่นในหนึ่งไร่เนี่ยประมาณพันกว่าต้น
อืม
แล้วลูกไม้ที่เกิดอีกที่รอเติบโตอีกเป็นพันเงี้ยแล้วเราเผาทีเดียวเพื่อให้ผักหวานแค่สิบต้นมันออกยอดเนี่ย
อืม
แต่เราทำลายลูกไม้เป็นพันต้นอันนี้ผมว่ามันเป็น การทำลายระบบนิเวศโดยตรงเลยเนาะ
แล้วก็พวกจุลินทรีย์หน้าดินอีกเนาะสัตว์สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ตามผิวดินอีก
ใช่ครับ ใช่ ครับความชื้นก็จะหายไปด้วยความชื้นหน้าดินก็จะหายไปด้วยเพราะถูกความร้อนเผา
อืม อ่า
ครับแล้วใบไม้มันมันถูกเผาแบบมันไม่ได้มีประโยชน์เหมือนในพวกปลวกมากินถ้าถูกเผาเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
แล้วเวลาฝนตกลงมาปุ๊บมันไม่มีใบไม้ห่มดินมันก็
อืม
ตกกระทบหน้าดินโดยตรง
ครับ
ก็เกิดการชะล้างหน้าดินไปอีก
ครับ
ฮะ
อืม ของเรามนุษย์นี่ก็เอาไปประยุกต์ก็คือเก็บกวาดใบไม้ไปทำเป็นชั้นๆเป็นปุ๋ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีปุ๋ยคอกมีอินทรีย์วัตถุเป็นชั้นๆไปเรียกว่าปุ๋ยแม่โจ้อะไรเงี้ย
ฮะ
ผมว่านี่มันเราก็คือการเลียนแบบธรรมชาตินั่นเอง เนาะแต่วัตถุหลักก็จะเป็นนี่แหละใบไม้กิ่งไม้อินทรีย์วัตถุที่อยู่ตามในป่านี่เอง
คือคนไม่เข้าใจก็ยังเผา
อืม ครับ
เผาใบไม้ในบ้านตัวเองเนาะทั้งๆที่ทั้งๆที่อะไรนะทั้งๆที่มันเป็นประโยชน์นะมีปุ๋ย
เออ ครับ
ถ้าให้เขาย่อยสลายเราอาจจะเอาเชื้อเห็ดอะไรมาโรยก็ได้ครับมันก็จะเป็นปุ๋ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืม เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากนะครับเนาะ
เนี่ยกูลองแซะเข้าไปข้างล่างดู
เห็ดน้ำหมาก
มันมีคลิปหนึ่งที่คนลองแซะไอ้เข้าไปถึงรากเห็ดปลวกอะ
อ่า
เห็ดปลวกหรือเห็ดโคนอะ
ครับ
ปรากฏว่ารากของมันอะไปถึงจาวปลวก จาวปลวกคือปลวกไอ้ตัวเป็นๆเมื่อกี้ที่มัน
เจ้าปวก ใช่ครับ
นั่นมันก็จะสัมพันธ์กัน
ครับ
อ่า
อันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆด้วยกันแล้วกันนะครับว่าลองไปปฏิบัติดูถ้าเห็ดโคนมันขึ้นในไร่ในสวนเรานะครับ
อ่า
ท่านอย่าแทง เพื่อเอาเห็ดเนี่ยจนทะลุที่จาวปลวก
อ่า
สาเหตุเพราะอะไรครับหนึ่งมันเห็ดมันขึ้นในบ้านเราอยู่แล้วไม่มีใครมาเอาในที่เราอยู่แล้วถ้าท่านแทงลงไปทะลุที่จาวปลวกเนี่ยเห็ดจะย้ายครับสมมติว่าผมแทงเนี้ยจนจนถึงปลวกเลย
ครับ อืม
ปุ๊บเห็ดจะไม่ขึ้นตรงนี้แล้วครับมันจะย้ายไปประมาณสิบเมตรยี่สิบเมตรมันจะขยับไปเรื่อยๆถ้าเราตามไปแทงเรื่อยๆจนปลวกแตกจาวปลวกแตกเผลอๆบางปีก็ไม่ออกเลย
อืม อืม
เทคนิคของผมในบ้านผมจะมีอยู่สองสามหมู่เอ่อสองสามหมู่เวลาผมแทงผมจะใช้แทงแบบ เฉียงสี่สิบห้าครับ
ครับ
เฉียงลงไปนะครับงัดนิดเดียวแล้วก็ดึงเห็ดออก
อืม
หน้าดินเนี่ยคนมาหาที่หลังเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้เรามีการแคะเห็ดไปแล้ว
ครับ
คือเราแทงไปแค่นี้ครับ แล้วเราก็งัดนิดเดียวแล้วก็เอาเห็ดไปแล้วก็กบ
อืม
แต่คนเนี่ยเวลาหาเห็ดโคนนะครับแบบนี้เลย
เอาหมดเลยนะ
ใช่เจ้าปลวกแตก
อ่า
แล้วมันก็จะไม่ออกที่นี่แล้วครับมันย้ายเลย
อ๋อ ครับ
อันนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ครับผมก็ลองทำวิธีนี้ผมว่าเออมันมันได้ผลครับ
อืม
ถ้าเราแทงแค่ตีนขาดเนี่ยครับแล้วทิ้งตัวส่วนล่างไว้ในในที่เดิมนะครับแม้ในป่าผมก็ทำแบบนี้ ก็จะเลยผมก็จะมีหมายลับของผมเวลาผมไปเจอเนี่ยผมก็จะทำลักษณะแบบนี้
ครับ
แล้วคนมาทีหลังก็จะไม่รู้หมู่เห็ดของเราด้วย เพราะว่าเราไม่คุยจนเป็น
อืม ครับ
เป็นวงใหญ่แล้วปีหน้าเราก็จะมาหามันก็อยู่ที่เดิมอีก
อืม ครับ
ครับ
อันนี้นี่แถมนิดนึงเนี่ยมีขยะ
ฮะ ครับอันนี้ขยะครับเวลาเรา
ในป่า เจอประจำ
เวลาป่าชุมชนนะครับมันมันมีความสมบูรณ์อ่ะก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับเนาะทุกผืนป่าในประเทศไทยครับถ้าใครดูอยู่อ่ะแต่เราเอามาจากบ้านนะได้แต่เวลาเรากินเสร็จเราก็ทิ้งกันในป่า นะครับมันก็เป็นขยะ เช่นนี้เหมือนกันนะวันนี้เราก็เดินมาไม่กี่จุดเราก็ได้ขวดเป็นสิบใบเลย
อืม
นะครับก็ก็อยากจะให้ มีจิตสำนึกช่วยกันรักษาป่าแล้วนะครับ
ครับ
มาได้ประโยชน์จากป่าแล้วก็อย่าทิ้งเลยครับพวกขยะเอากลับบ้านเราไป พวกขวดพวกนี้มันขายได้ผมเก็บไปผมก็ไปขายชั่งกิโลขายเหมือนกัน ฮะ
มีแต่คนจะใช้ประโยชน์จากป่าเนาะแต่ไม่ค่อยมีคนรักษา
ครับ ใช่ครับ
อ่า
แม้เนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆครับขยะเนี่ยเราเราเริ่มได้ที่ตัวเราก่อนเลย เราไม่ต้องมาช่วยกันดูแลไม่ต้องมาทำแนวกันไฟก็ได้ครับแต่เข้ามาใช้ประโยชน์แล้วก็ ขยะไม่ว่าห่อข้าวถุงพลาสติกหรือว่าขวดน้ำก็ช่วยเอากลับออกไปด้วยครับ
ครับ
จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับทุกๆป่าครับเจอปัญหาเดียวกันหมด ก็คงจะพูดแทนในฐานะตัวแลคนดูป่าเหมือนกันทุกๆคนนะครับเนาะก็วิงวอนไว้ว่า มาเอาหากินได้แต่ขยะช่วยกันนำออกไปด้วย ตรงเนี้ยเรามาทำแนวกันไฟตอนที่พี่เปียกมาถ่ายทำอะเดือนกุมภาพันธ์ อ่าเส้นทางเนี้ยครับตอนนั้นอ่ะถ้าเราไปดูภาพย้อนหลังอ่ะโอ้โหใบไม้เยอะมากแต่ณปัจจุบันเนี้ยใบไม้ถูกย่อยสลายหมดแล้วตอนนี้เนี่ยครับเราพามาดูจุดตรงนี้ที่เราทำแนวกันไฟลองดูฟังเสียงดูนะครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับผู้ชม
น่าจะได้ยินลองลองแหวกแหวกดูหน่อย
นี่แหละครับที่ทำให้ใบไม้เรา ไม่เหลือสะสมข้ามปีก็เพราะนี่แหละครับ เยอะมาก เขาทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก
อืม
<laughs> เยอะจริงๆเนี่ยครับ
ถ้าเราไปในป่าที่ธรรมชาติอย่างเขาใหญ่ห้วยขาแข้ง ไม้ดินมันนุ่มอะเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมมันฟูนุ่มก็เพราะอินทรีย์วัตถุที่ทับถมมาตั้งแต่เป็นต้นไม้เป็นแผ่นดินอ่ะ
ใช่ครับ
มันนับปีไม่ได้ต้องเป็นร้อยร้อยปีอ่ะ
และดินพวกนี้ก็จะเปลี่ยนสีแล้วจะมีเริ่มเป็นหน้าดินดำอยู่ประมาณเนี่ยมาเริ่มเปลี่ยนสี
ครับ ผมปลูกป่าที่คลองสิบสามไว้สิบสิบห้าสิบหกปีอ่ะ ใบไม้ที่มันทับถมมาสิบห้าสิบหกปีอ่ะ มันก็ยังแทบจะไม่ มีหนาแน่นหนา
ครับคือไม่เหลือสะสมเนาะ
มันยังเจอดิน อ่ามันยังเป็นดินเก่าอยู่เลย
ครับ
สิบห้าสิบหกปีอ่ะ แล้วเราคิดดูว่ามันต้องทับถมนานเท่าไหร่อ่ะ มันถึงจะได้อินทรีย์วัตถุหน้าดินไว้เนี่ยเขาถึงบอกใครจะขุดสระขุดคลองควรแยกหน้าดิน อ่าไปเอาดินก้น
ของไว้ต่างหาก
อ่าไปเอาดินก้นสระขึ้นมาปลูก อะไรมันก็จะไม่งามนะ
ครับดินยิ่งลึกยิ่งเร็ว
ครับผม
ตรงนี้ก็ไม่ไหม้มาเก้าปี
อืม
โซนนี้ก็เช่นกันไฟไม่ไหม้มาเก้าปี
อันนี้มันก็จะมีอาหารจากป่าเนาะเนี่ย
ตอนนี้ ครับ อันตัวนี้ก็เป็นบ้านนี้เขาเรียกเห็ดท้องคั่ง หรือเห็ดลม วิธีทำชาวบ้านเขาก็บอกว่าส่วนมากจะเอาไปไปปิ้งไปย่างแล้วไปตำน้ำพริก
ครับ อืม
ไปโขลกตำน้ำพริกอันนี้ครับเขาเรียกเห็ดลม ก็ถอนมาง่ายๆก็ต้นนี้สั้นๆอย่างเงี้ยเห็ดลม
แต่ในบริเวณนี้ตอนมาทำแนวกันไฟอะใบไม้ฟู
ใช่ ฟู
ช่วงแล้งกุมภาพันธ์
อ่ะ เดี๋ยวไปดูจุด
อันนี้เดือน กันยายนสองห้าหกแปดนะครับต้นเดือนเลยวันที่ห้ากันยายน
ครับ
จะเห็นว่า ใบไม้ที่หนาๆมันหายไปไหนก็เมื่อกี้ได้เห็นแล้ว
ตรงโซนนี้เลยครับถ้าจำไม่ผิดโซนนี้เลยที่
เออ
ที่ณวันนั้นนะเดือนกุมภาพันธ์หกแปดนะครับที่เรามาทำแนวกันไฟ เนี่ยโซนนี้เลย
รู้สึกว่าผู้กองผมใช้ถ่ายภาพมุมสูงนะมุมนี้
ฮะ ใช่ครับ
แล้วผู้กองเป่าเครื่องเป่าอยู่ ไปเจอขยะหนึ่งชิ้นซ้ายมืออีกแล้ว
ตอนนั้น ขยะเยอะ
เนี่ยคือคนมาใช้ประโยชน์แต่ไม่ค่อยรักษา
เนี่ยครับเยอะครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับแล้วก็ฝั่งนี้อีก
ครับผม กินเสร็จก็โยนเนาะ
ใช่
ปัดภาระทิ้งไป
เราพยายามรณรงค์มาตลอดนะครับเรื่องขยะในป่าพยายามรณรงค์
อันนี้บวชป่านี่ตั้งแต่ ปีไหนเนี่ยที่
บวชป่าน่าจะ ใกล้ๆกับที่ทำแนวกันไฟ
อืม
ครับใกล้ๆกันเลย ครับไอ้นี่มาบวชป่ารุ่นนี้เป็นพวกนักศึกษารอดอ
ครับ
อ่ารอดอ
เออเนี่ยน่าสงสัยมากเลยนะใบไม้มันหายไป ไหนอย่างไรนะผมว่าเทปนี้อยากให้เพื่อนๆได้เห็นระบบนิเวศ ของป่า
ตรงนี้
และการจะมีไฟป่าไม่มีไฟป่าที่มักจะถกเถียงกันเสมอ ว่ามันควรจะมีไหม อืม
จริงๆตรงนี้ฟูมากเลยนะ
ฟู
ใบไม้เยอะถ้าไปดูย้อนดูหลังเทปเดือนกุมภาพันธ์นะครับโอ้โหเยอะมาก
ใช่
ใบไม้นี่หนาแน่นมากตรงนี้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมครับมันหมดเลยเหมือนป่าเอี่ยมเลย
ก็บางลงไปแทบจะ แล้วมันก็จะฤดูใหม่จะทับสะสมมาใหม่
ฮะ ใช่ครับ
ก็คือแล้งหน้า
ปกติแถวๆเนี้ย ไอ้พวกเห็ดละโงกครับออกเยอะ
ครับ
ครับตอนนี้ก็เริ่มมีเห็ดนำแล้วครับ
อืม
เริ่มมีเห็ดหลายๆชนิดนำแล้วแต่เห็ดละโงกอะไรยังไม่มา ครับ
ก็น่าจะภายไม้ภายในสองวันเนี่ยผมว่าน่าจะได้ละ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะเห็ดเห็ด เห็ด ปุ๊อะไร เห็ดพิษ
ฮะเห็ดพิษเริ่มนำแล้ว
เห็ดพิษนำหน้ามาก่อนแล้ว
ฮะ
ถัดไปก็จะเป็นเห็ดละโงก เหลืองละโงกขาวซึ่งอันนี้เป็น พระเอกของท่านี้เลยเนาะเห็ดเนี่ย
ฮะเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวครับ
อ่า
ใช่ไอ้นี่น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้นี่น่าจะเป็นผักสาบรุ่นรุ่นอ่ารุ่นลูกนะ
ครับ
ถ้าต้นใหญ่ๆแล้วต้นเท่าขาเลยพวกนี้ผักสาบ
อ่า แล้วถ้า เราเดินป่าคนเดียวนะ
ฮะ
เงียบเนี่ยเราจะได้ยินเสียง
ฮะ ใช่
การทำงานของปลวก เนี่ย อันนี้คือระบบนิเวศนะ ซึ่งใบไม้มันถูกกระบวนการระบบนิเวศย่อยสลาย จากชิ้นใหญ่กลายเป็นชิ้นเล็กแล้วก็มีสัตว์ใต้ดิน ต่างๆเชื้อราต่างๆลงไปอีกมากมาย ต้องไปพิมพ์ดู YouTube อะระบบนิเวศ ใต้ดินโอ้ผมดูแล้วได้ความเข้าใจอะไรเยอะเลย อ่า ตรงเนี้ยเนาะที่ที่ผู้กองเป่าจากข้างทางมันจะมาฟูตรงนี้
ครับมาฟูตรงนี้เยอะ
แล้วมันดูวันนี้อ่ะลองกวนผู้กองคุยคุยหน่อยดินะ
นะ
ไอ้ที่ฟูฟูนะมันเป็นไงอะไรเนี่ยมันหายไปไหน
<laughs> หมดแล้วครับเนี่ย
เออ
เนี่ยถูกย่อยสลายนะแหว่งแหว่งไปหมดแล้วเนี่ยใบไม้ไม่มีเหลือเป็น
อ่า นั่นแหละครับ ครับ
รูปร่างลักษณะใบแล้วครับแหว่งหายไปครึ่งครึ่งมันก็มีมันมีสารพัดแมลงมีมดมีอะไรเยอะแยะ
อืม อืม
ที่อยู่ตรงนี้ครับ แม้กษัตริย์แบบนี้ครับ
อ่ากิ้งกือน้อยทั้งหลาย
เนี่ย เขาก็จะมาอาศัยอยู่เนี่ยกิน
นั่นก็คือว่าถ้าไม่มีไฟเข้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดจากน้ำมือมนุษย์อะเนาะมันก็จะดีกว่า
ครับ ครับ
ดีกว่าที่ เนี่ยให้เป็นธรรมชาติเขาจัดสรรมันเอง อืม
คือมันได้ชัดเจนเลยก็อย่างที่พี่เปียกพูดแล้วคือเนี่ยดินเนี่ยมันเปลี่ยน หน้าดินเนี่ยมันเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นทรายถ้าเราไปดูตรงที่มีใบไม้ที่เป็นถนนนะมันจะเป็นทรายล้วนๆเลย
ครับ อืม
ฮะเป็นทรายปนลูกรังล้วนๆเลยแต่ตรงเนี้ยสีดินมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตรงบริเวณอยู่ข้างในเนี่ยเราลองไปดูที่ถนนก็ได้ครับอย่างถนนเนี้ยมันจะเป็นทรายล้วนๆเลยถ้า
ครับ
มันถ้าไม่มีดินเหลือแล้วเนี่ยหน้าดิน
ไม่ไม่มีอินทรีย์วัตถุสีดำๆสายขาวๆอ่า
เนี่ย ฮะมันจะเป็นทรายล้วนๆเลย เพราะมันไม่มีใบไม้เลย มันเนี่ยเป็นพื้นที่ถนนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เราเห็นชัดเจนเลยเราเปรียบเทียบกันเนี่ย
ครับ หรือตามสวนของพวกเรากันเองเนาะเราเอาฟางไปห่มหรือใบไม้ไปห่มตามโคนกล้วยโคนอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
มันก็คือระบบนิเวศเดียวกันนี่แหละกระบวนการหลักการมันทำงานนี้แหละ ไอ้ฟางเรายังหนาเลย
ฮะ
เออมันค่อยยุบย่อยลงไป
จริงครับแปลกนะผมเนี่ยปีนี้ผมว่าฟางห่มโคนต้นไม้
อืม
ไส้เดือนมาเต็มเลย
ครับ
ไส้เดือนเยอะแล้วก็ฟางมันหายไปไหนผมยังสงสัยเอ้าแล้วฟางมันมันยุบหายไปไหนหมด
อืม ครับ อืม
ฮะ
แล้วพวกดินใบไม้อย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ
ถ้าเราโกยไปใส่ ผักกระถางเราอะไรเนี่ยมันจะไม่งามได้ยังไงอะเนาะ
ฮะ ใช่ครับ
เพราะว่ามันอินทรีย์วัตถุใบไม้ทับถมมากี่ปีกี่ชาติเนาะ เนี่ยหลักการมันก็อยู่ประมาณนี้นี่เอง แต่ถ้าเราจะเร่งกระบวนการเราก็เอาปุ๋ยคอกมาทำเป็นชั้นๆเนาะเหมือนขนมชั้น
ครับ ฮะมันขนมชั้น
เอ่อทำเป็นปุ๋ยเป็นชั้นๆไปอันนี้คือเรามาทำเร่งกระบวนการ แต่ถ้าเรามีผืนป่าแบบเนี้ย สักห้าไร่สิบไร่เองอะเนาะ เออเราก็จะเหมือนมีโรงปุ๋ยนะเนาะผู้กองเนี่ย โรงปุ๋ยที่ต้นทุนศูนย์บาท
ศูนย์บาท
เออ เนี่ยมันก็ผลิตให้ตลอดเลยเนี่ย ขอให้มีแสงแดดมีความชื้นมีฝนของมันหมุนเวียนเป็นวัฏจักรไปอย่างเงี้ยเอง เออ เดี๋ยวผมว่ามาครั้งที่มาเป่าใบไม้มาเห็นตอนแล้งกับมาเห็นตอนเนี้ยมันทำให้ให้เกิดความเข้าใจชัดขึ้น
เพราะตอนนั้นป่ามันไม่มีใบไม้ข้างบนเลยเนาะมันโล่งหมดเลยตรงนี้ครับมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนนี้มันเริ่มกลับมานี่ธรรมชาติของป่าเต็งรัง
ใช่ ครับ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแล้งหน้ามาติดตามมันอีกเนี่ยมันก็จะฟูวงจรไงผู้กองก็จะมาเป่าใบไม้อีก
ฮะฟู มาเป่า ใช่ครับ
ป้องกันไฟป่ากันอยู่จะวนเวียนอยู่วงจรนี้นี่เอง
ก็ไม่น่าเชื่อนะผมว่าใบไม้ไปไหนหมด
อ่า
<laughs> มันเยอะมากเลยนะเพราะเราเปรียบเทียบใบไม้ข้างบนนะที่มันหล่นลงมาทับถมโอ้โหตอนเราไปดูย้อนดู YouTube เก่าก็ได้ครับว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่เราทำแนวกันไฟอะ
แล้วธรรมชาติมันก็วงจรของมันน่าสนใจนะผู้กองคือ
ใช่ครับน่าสนใจ
พอปลวกย่อยสัตว์อย่างอื่นอ้อยกิ้งกือจุลินทรีย์ข้างใต้ดินย่อย
อ่า
ต้นไม้ก็เอา กระบวนการเนี้ยไป สร้างอาหารตัวมันเองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ผลิตใบไม้ขึ้นมาใหม่แล้วมันก็กลับมาคืนสู่มัน
<laughs> ใบไม้ใหม่ ก็
เออ
เนี่ยป่ามันก็จะสวย
นี่คือธรรมชาติ
ดินก็จะเปลี่ยน
ครับ อืม
ผมว่าถ้าถ้าลองไปเปรียบเทียบถ้าไม่รู้นะครับตรงไหนที่เคยไฟไหม้ทุกปีลองมาเปรียบเทียบดูก็ได้ครับอาจจะมี คนที่เขาบอกว่าเรื่องไฟไหม้มันดีมันดียังไงเราก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะแต่จริงๆเราถ้าพิสูจน์อยู่ตรงนี้มันอยู่เก้าปีผมบอกได้เลยว่าไฟไม่ไหม้เนี่ยดีที่สุด ต้นไม้ ลูกไม้เกิดได้เองดินสภาพดินดีขึ้น ฮะมีหน้าดินดีขึ้นครับ
ครับ ส่วนของพวกเราที่ทำเกษตรตามบ้านของเราเองเนี่ยเราเอาหลักคิดนี้ไปประยุกต์ใช้
ใช่ครับ
ก็คือการห่มดินนั่นเอง
ห่มดินนั่นเอง
จะห่มด้วยอะไรก็ตามขอให้เป็นอินทรีย์วัตถุอะเนาะ
ใช่ ฮะ
เออมันมันก็ย่อยสลายไป
ผมย่อยสลายอยู่แล้ว ใช่ครับ
แต่ถ้าเร่งกระบวนการของผมก็จะใช้ปุ๋ยคอกทำเป็นชั้นๆไป อ่า โอเคเทปนี้ชัดเจนชัดเจนมากเลยเรื่องระบบนิเวศและการมีไฟป่าควรจะมีหรือไม่มีเนี่ยผมว่าอันเนี้ยชัดเจนแล้วก็โอ้ใบไม้ที่ฟูๆมันมันยุบย่อยลงไป
เกิดมาท่ามกลางขุนเขา ลำเนาบอกเล่าพงไพร ผู้คนเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ได้อาศัยพึ่งพาหาผูกพัน คน สัตว์ป่า พึ่งพา ผูกพัน โลกจะสุขสันต์ ได้โปรดแบ่งปัน สัมพันธ์สัตว์คนพงไพร